หนูไม่อยากให้พูดให้ผิดใจกันทั้งนั้นหนูไม่อยากให้พูดให้เขาเสียหาย เรื่องผู้จัดการเรื่องญาติ อะไรที่ทำอยู่ตอนนี้หนูว่าพี่หยุดเถอะ คิดจะทำอะไรอยู่ตอนนี้หยุดเถอะ เพราะว่า สงสารเด็กเด็กมันหนักอกหนักใจ เด็กมันหนักใจ
ออกก่อนเลยนะ
เด็กมันหนักใจ ตอนเนี้ย เรื่องผู้จัดการหรือว่าเรื่องญาติหยุด นะแม่หนูเตือนด้วยความหวังดี หนูเตือนด้วยความหวังดี เพราะว่าอะไรรู้ไหม การที่มายมาเป็นเพื่อนของการที่มายมาเป็นเพื่อนของปอมาทำงานมาเป็นเพื่อน มายไม่ได้เป็นผู้จัดการ มายไม่ได้เงิน
นี่ขอช้อน
มายไม่ได้เงิน นอกจากว่าปอสงสาร เออ แต่ว่าสง
นี่ถ้ามีปากตะกร้านะมีพูดเรื่องอื่นโดนนะ
เอาเหรอกี่คะแนน
ใช่ ไม่โดไม่มีคะแนน
แต่มันต้องส่งคำขอนะ
อืม ถ้างั้นถ้ามีจะพูดมีต้องไม่ไม่ต้องกดปักหมุด
อืมอืมอืม
โทรโทรของนี้
อ่ะแม่เล่าต่อเรื่องญาติ อย่าหาซีนหนูหนูเตือนด้วยความหวังหนูเตือนด้วยความหวังดีหนูเข้าใจว่าเป็นญาติกัน หนูเข้าใจว่า อาจจะหวังดีต่อน้อง แต่หนูอยากบอกสิ่งหนึ่งให้แม่แม่รู้ไว้นะว่า น้องอ่ะ ยังทำงานไม่เป็น ยังทำงานไม่เก่ง แล้วยังไม่รู้เลยว่าทิศทางของน้องอ่ะ จะมีการจ้างงานตลอดไปไหม มันไม่ใช่รายได้ที่มั่นคงมันแค่เป็นช่วงขาโกยอันนี้หนูขออนุญาตพูดในความเป็นจริง ตอนนี้ น้องไม่มีผู้จัดการไมค์ก็ไม่ได้เป็นผู้จัดการน้องเป็นแค่คนที่น้องพามาเป็นเพื่อน เพื่อ เพื่อ เพื่อมาเป็นเพื่อน แล้วไม่ได้ให้ตังค์ แต่ก็อาจจะมีหลังไมค์ให้กันเล็กน้อยห้าร้อยพันหนึ่ง เออ อาจจะมีกันเล็กน้อย ห้าร้อยพันหนึ่ง เออ ไม่ได้ให้เยอะแล้วก็ไม่ได้ให้ตายตัว นะคะ เด็กมันมีน้ำใจต่อกันอะอืม เหมือนวันที่มาหาฝันอะ มาอ่ะปอก็โอนเงินให้มายหนึ่งพัน มันไม่คุ้มกับการที่จะลาออกจากข้าราชการมาเป็นอ่ามาเป็นผู้จัดการส่วนตัวน้อง อันนี้ผมพูดตามความเป็นจริงนะแม่ อันนี้อย่าว่ากันนะหนูขอโทษหนูขอโทษด้วยนะที่หนูพูดตรงแต่หนูต้องพูดเตือนสติ น้องไม่ได้เป็นดาราที่มีงานจ้างตลอดน้องไม่ได้เป็นอินฟูที่ตอนนี้มีงานเต็มคิวยาวไปถึงปีหน้า ตอนนี้มันเป็นช่วงโกยของน้อง ตอนนี้น้องมันเป็นช่วงโกยของน้องฝันอยากให้น้องอะ save ค่าใช้จ่ายมากที่สุดเพื่อที่จะได้มีเงินเก็บไว้เรียนให้มันจบครู ขอบคุณมากเพื่อน ต่อให้ วันหนึ่ง น้องเรียนจบฝันก็ยังยืนยันคำเดิมว่าหนูต้อง ทำงานข้าราชการไปด้วย เอาหางานที่มันมั่นคงก่อน เห็นไหม ครูตาล หลายๆคนที่เป็นอินฟูเขาก็ทำเขาก็ทำงาน เป็นข้าราชการแต่เขาก็ยังทำงานรีวิวได้เขาก็ยังทำงานไลฟ์สดของเขาได้มันขึ้นอยู่กับว่าถ้าเราอยากมีมากกว่าคนอื่นเราก็ต้อง ทำงานหนักกว่าคนอื่นแล้วก็เหนื่อยกว่าคนอื่น งานข้าราชงานข้าราชการมันไม่ได้เงินเยอะค่ะ จริง งานข้าราชการเงินเดือน เก้าพัน เงินเดือน แปดพัน ไม่ได้เยอะค่ะมันคือเรื่องจริงแต่มันยังมีรายได้ที่มั่นคง หนูพูดถูกต้องไหมแม่ณวันนี้ต่อให้น้องจะหาเงินได้มากกว่าการทำงานเงินเดือนข้าราชการแต่หนูก็ยังยืนยันคำเดิมว่าต้องเรียนให้จบแล้วก็ต้องสอบครูให้ได้ หรือต้องทำงานข้าราชการให้ได้ เพราะมันคืออาชีพที่มั่นคง ส่วนงานอินฟูหรืออะไรต่างๆเราขยันเราก็ทำได้ ตอนนี้ครูใน TikTok เกือบครึ่งประเทศแล้วมั้งคะเล่น TikTok เป็นคนดังเยอะแยะรับงานรีวิวเยอะแยะ แล้วช่วงนี้มันเป็นช่วงโกยเราไม่รู้เลยว่าน้องจะมีงานถึงไหนไปได้ถึงไหน เออเพราะมันอยู่ที่ตัวน้องด้วยต่อให้ฟันจะดันน้องสุดฤทธิ์แต่ถ้าน้องไม่ทำคอนเทนต์น้องไม่ไม่ไม่ลงคลิป มันก็เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะมีงานตลอดไป สุดท้ายท้ายสุดมันขึ้นอยู่กับตัวเขาต่อให้ฟันดันแค่ไหนมันก็ขึ้นอยู่กับตัวเขา อาสินค้านะแม่อยู่ในตะกร้านะโลชั่นหอมมาก โลชั่นเนื้อซึมง่ายเกลี่ยเร็วไม่เหนียวเหนอะหนะตัวนี้บำรุงให้ผิวขาวกระจ่างใสผิวใสผิวออร่าไม่เหนียวเหนอะหนะในระหว่างวันตัวนี้น้องเป็นพรีเซนเตอร์อยู่ใครจะกดกดได้เลยหนึ่งถุง หนึ่งถุงนะคะหนึ่งถุงนะจากราคาเต็ม นะแม่แม่ หนึ่งถุงจากราคาเต็ม สองร้อยเก้าสิบบาทวันนี้จัดโปรให้เก้าสิบเก้าบาทใครจะเอากดในตะกร้าเลยค่ะ อืม คนท้องใช้ได้ผิวแพ้ง่ายใช้ได้ ไม่ระคายเคืองต่อผิวนะแม่นะ ใครมีรอยแตกลายก็ใช้ได้ค่ะกลิ่นหอมมากยืนยันอีกเสียงหน่อยค่ะลูกค้าลูกค้ามารีวิวแล้วเดี๋ยวฝันพูดต่อ แล้วอย่าไปพูดกับเด็กมันประมาณว่าแบบทำไมแม่เอาไปเอากูไปเป็นผู้จัดการไม่รักพี่รักน้องนั่นนู่นนี่ คือรักพี่รักน้องมันรักอยู่ แต่หนูเตือนด้วยความหวังดีว่า มันไม่คุ้มกับการที่เราจะลาออกมาเป็นข้าราชการเราเป็นข้าราชการน่ะแล้วมันไม่คุ้มกับการลาออกจากมาเป็นผู้จัดการส่วนตัวน้อง รายได้มันไม่ได้มั่นคงขนาดนั้น ไม่ใช่ว่าหนูหวงนะแม่ เพราะว่าหนูไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอยู่แล้ว น้องได้บ้านหนูก็ไม่ได้ได้นี่ถูกต้องไหม น้องได้รถหนูได้ไหมหนูก็ไม่ได้น้องได้ค่าตัวได้หนูได้ไหมหนูก็ไม่ได้ เติมน้ำมันไปดูอีกเติมน้ำมันไปช่วยอีก อืม ใช้ต่อเนื่องขาวขึ้นค่ะลูกค้า อย่าโกรธหนูนะที่หนูพูดจริง เปลี่ยนจากการจะมาเป็นผู้จัดการส่วนตัวน้องอะมาทำคอนเทนต์กับน้องดีกว่า แล้วอยากขายของไหมเดี๋ยวหนูให้ขาย ไม่ต้องเป็นผู้จัดการ พี่อยากขายของไหมเป็นญาติกันอยู่บ้านใกล้กันทำคอนเทนต์ด้วยกันสิ ทำคอนเทนต์ช่วยกันผลักดันกัน ทั้งสองฝ่าย เอาของไปขายสิ ไปสอนกลับมา มานั่งปักตะกร้าขายโลชั่นกูต้ามานั่งขายกูต้าเดลล่าขอกูต้ากูหน่อย ขอกูต้าเราหน่อยเพื่อนเอากูต้าให้กูหน่อย เอาตะกร้าไปปัก หาเงิน เป็นรายได้เสริมต่อให้รายได้เสริมมันจะได้มากกว่าเงินที่เรามี อืม อย่าบอกว่ารวยแล้วลืมญาติ มันไม่ถูกต้องแม่เด็กมันยังไม่มีเลย อย่าลืมนะเป็นหนี้กยศอยู่แสนแปด นะคะ แล้ว อย่าพูด น้องเป็นหนี้กยศอยู่แสนแปดแต่ฟันบอกน้องเลยนะว่าอย่าหวังน้ำบ่อหน้า ถ้าผู้ใหญ่ให้มามันก็ดีไปถ้าเขาไม่ให้ก็อย่าทวง อย่าหวังพึ่งน้ำบ่อหน้า คนเราต้องช่วยเหลือตัวเองก่อนเสมอ นะคะ อืม พี่ดิวบอกว่าพี่ดิวจะช่วยถูกต้องค่ะเป็นเรื่องน่ายินดีแต่พี่ดิวบอกว่าให้เรียนจบก่อน ให้เรียนจบก่อนพี่ดิวถึงจะช่วย แต่ฝันก็ยังยืนยันคำเดิมว่าเราไม่ควรหวังพึ่งน้ำบ่อหน้าเพียงแค่เขาบอกว่าเขาจะช่วยเรารู้อยู่แล้วว่ายังไงพี่ดิวก็ช่วย แต่เราไม่อยากสอนให้น้องอ่ะเป็นคนพึ่งหวังน้ำบ่อหน้า อืมถ้าวันหนึ่งน้องมีเงินเก็บได้เลยแล้วแสนแปดแต่ว่าพี่ดิวช่วยปิดหนี้กยศให้น้องว้าย ก็ดีสิน้องก็จะได้มีเงินเก็บไว้สร้างบ้านเก็บไว้ทำเก็บไว้กินเก็บไว้ใช้ถูกต้องไหมแม่ หนูไม่พูดอะไรผิดสักอย่างเลยนะหนูพูดหนูดูเลยว่าหนูพูดตอนนี้คือหนูพูดตามหลักความเป็นจริงทุกอย่างเราอย่าไปสอนให้คนหวังพึ่งน้ำบ่อหน้าหรือพึ่งคนอื่น เราต้องสอนให้เขารู้จักพึ่งตัวเองถ้าผู้ใหญ่เขาเอ็นดูเขาให้ก็แล้วไปเงินก็เก็บไว้ใช้ อืม เงินก็เก็บไปใช้ จริงไหมแม่แม่เราต้องสอนให้เด็กเป็นแบบนี้ อืม อย่าคิดว่า มีเงินแล้วแสนแปด เอาไปซื้อนั่นดีกว่าเอาไปซื้อนี่ดีกว่าเพราะยังไงเดี๋ยวพี่ดิวก็ช่วยค่ากยศอยู่แล้วถ้าเรียนจบ อย่าคิดแบบนั้น ต้องคิดว่า มีเงินไว้ในกระเป๋าตัวเองเป็นดีที่สุด เก็บเงินไว้ถ้าพี่ดิวให้ ก็ให้ไป ถ้าไม่ให้ก็แล้วไป อย่าให้เงินเปลี่ยนคน เราต้องสอนให้น้องรู้จักคุณค่าของเงิน อย่าให้เงินเปลี่ยนคน อย่าให้เด็กหวังพึ่งน้ำบ่อหน้าว่าเดี๋ยวก็มีงานพี่ฝันเอาไปใช้เล่นก่อนเดี๋ยวก็มีงานพี่ฝันเดี๋ยวก็มีนั่นเดี๋ยวก็มีนี่อย่าสอนให้เด็กอย่างนั้น เราต้องสอนให้รู้จักทำงานแล้วรู้จักเก็บตังค์ แล้วอย่าหวังว่าใครจะมาให้เราได้เสมอ เราอย่าลืมเราไม่ใช่ลูกเต้าเขา รวมทั้งตัวฝันด้วยนะฝันหมายถึงตัวฝันด้วยนะ อย่ามาหวังว่าพี่ฝันจะให้ไปจนตลอดชีวิต พี่ฝันมีลูก มีเต้าพี่ฝันก็ทำได้แค่ส่งแล้วก็ผลักดันให้น้อง มีการมีการมีการมีงานทำถ้าน้องเดินในทางที่พี่วางไว้ โอเคพี่ support แต่ถ้าน้องเลือกที่จะ เดินซ้ายหรือเดินขวาพี่ไม่พี่ไม่ห้าม พี่ไม่ห้ามแต่ว่าพี่จะไม่ยุ่งเลย ก็คือมันเป็นชีวิตของน้องพี่ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับน้อง อืม นะคะ อืม มีปลายทางนะแม่เริ่มอิ่มแล้วเนี่ย จริงๆทุกคน พอแม่ตาสร้างบ้านให้ ฟันเชื่อว่ามันมันไม่ได้ดีกันตอนนี้แต่ในอนาคตเดี๋ยวมันก็ดีกัน ให้มันรักษาใจมันหน่อยไอ้ผู้หญิงอะ ให้น้องมันรักษาใจมันหน่อยให้น้องมัน ให้ผู้ชายโชว์หน่อยว่า จะไม่ทิ้งไปไหนแล้ว อืม ให้ผู้ชายโชว์ skill หน่อย ว่าหลังจากนี้ต่อให้มีหรือไม่มีต่อให้มีปัญหาหรือมีดราม่าก็จะไม่ทิ้งกัน ให้เขาโชว์ skill กันหน่อย อืมขนาดบางทีเราเลิกกับผัวไปอ่ะผัวไม่ดีผัวมาขอโอกาสเราก็ให้ แต่จะให้เราดีแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็ไม่ได้เพราะตอนร้องไห้ร้องไห้คนเดียว จริงไหมแม่แม่ อืม ถ้าเขาคิดจะสร้างบ้านด้วยกันขนาดนั้น ถ้าเขาคิดจะสร้างบ้านด้วยกันขนาดนั้นถ้าเขาเก็บเงินให้กันขนาดนั้นเชื่อเถอะว่าเดี๋ยวเขาก็ดีกัน อืม แม่ไม่เคยงอนให้ผัวหรอถามจริง เวลาผัวแม่ไปไปทำอะไรมาไม่ดีอะ เลิกกับผัวไปพอผัวมาขอโอกาสก็ให้แต่แม่ดีร้อยเปอร์เซ็นต์เลยหรอ อืม ใจเขาใจเรา